อสุรกายที่เจอก็คือ เทวดากลุ่มหนึ่งแล้วก็ อีกลักษณะหนึ่งคือเป็นลักษณะของความไม่งามที่มีอยู่ในกายของเทวดาซึ่งอสุรกายหายไปสุรกายบังเกิดขึ้น อย่างนี้ เลยกลายเป็นว่าอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่ลักษณะของภพซึ่งตรงนี้ต้องไปสืบค้นอีกทีหนึ่งเพราะว่า มีที่ตรัสไว้หลายลักษณะและเรายังไม่ได้รวบรวมตรงนี้ให้ชัดเจนขึ้นมา ต้นไม้ที่มีกลิ่นจะมีเทวดามีคนทันอาศัยอยู่นะเทวดานับหนึ่งในหมู่คนทัน เวลาเราเรียนวรรณคดีสมัยเด็กๆนะพูดถึงคนทันก็ต้องมีพวกนักดนตรีนะเป็นเทวดามานั่งดีดสีตีเป่านะดนตรีแต่ไม่ใช่ไปคนละเรื่องนะเห็นนะ เนี่ย ดังนั้นถ้าเราไม่อ่านคำพระศาสดาไม่ศึกษาพุทธวจนะมันจะไปกันคนละเรื่องเลยนะ